สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โมทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงมาแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสาวนกก็จะได้มาอ่า จ่ายเงิน อ่า รายมื้อรายวันให้ทาง เอื้อยยุ้งผู้สาวของ อ่าไอ้เฟืองเนาะ ผู้ที่เฮา อ่า ได้เฮามาครัวอยู่ครัวกินให้สาวลีแล้วก็ให้เฮาก็ ต่างว่าอ่าเงินที่จ้างมานี้เนาะก็เป็นทาง อ่า ยาแม่เจียวอนเฮาเนาะ เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยสาวลีเพราะว่าสาวลีเพิ่นก็ แบบ อ่าถึก อ่า ผัวเพิ่นหั้นแหละ มีดแทงนะเนาะเพิ่นก็ถึกบาดเจ็บมาเพิ่นก็เจ็บแบบครัวอยู่ครัวกินหยังมันก็ยากหั้นน่ะ บ่ต่างหยังจักให้เฮาเนาะให้เฮาคันเจ็บนั้นมามันก็ครัวอยู่ครัวกินหยังมามันก็ยากแด่ก็เลยว่าทางแม่เจียวอนเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะก็ได้ อ่า ส่งเงินส่งคำมาให้ทางบ่าวบุญนำทางสาวนกได้หาคนมาแต่งอยู่ครัวกิน ให้สาวลีกิน ให้ในสิบมื้อเนาะเพิ่นก็จ่ายให้มื้อละ อ่าสองแสนกีบเนาะให้เฮาก็เลยว่าได้ลมกันว่าให้อันเพิ่นครัว อันเพื่อผู้เฒ่าผู้แก่นำเนาะได้ครัวให้คนเฒ่าคนแก่กินนำแด่ เพราะว่าสงสารเขาเนาะคือว่าเนาะผู้เฒ่าผู้แก่บางมื้อเขา แบบว่าเขาเขาก็ สิ้นแบบอยู่ในป่าแบบว่า อยาก ก็เฮ็ดกินบ่อยากก็บ่เฮ็ดนะบางเทื่ออยากเขาก็อดอยู่หั้น <laughs> บ่ลงมาเฮ็ดนะ เลยว่าให้ทางเอื้อยเพิ่นครัวแล้วก็ ไปส่งสาวลีแด่ครัวให้อัน ผู้เฒ่าผู้แก่กินนำแด่นะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ มื้อเช้ามาเพิ่นก็มานึ่งข้าว มื้อแลงแล้วก็นึ่งข้าวครัวกินไว้ให้แต่งหาข้าวไว้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ เอิ้นเข้ามากินคันเขาบ่กินแล้วก็ตักยายไว้ให้แต่ละเรือนเนาะ คือช่วงนี้นี่ก็ ทางสาวลีสาว ติ๊กทางอัน อ่ารวมหมดทุกคนอยู่นี่แหละ บ่ได้แทบจะบ่ได้นึ่งข้าวเลยมีแต่แม่เฮามี เนาะ ตั้งแต่เอื้อยอันมาครัวกินนี่น่ะเนาะอัน
โดยแม่น
เขาเจ้าบ่อันบ่ครัวเลยก็เนาะ
แม่น
ตั้งแต่เขามามีแต่อันแม่เฒ่ามีนึ่งเนาะแล้วก็แม่เฒ่าแพทย์หั้นเพิ่นไปเอามักถั่วมาต้ม
โดย แต่ก็ส่วนหลายเพิ่นก็มากินนำเฮานี่แหละ
แม่น แบบว่าคือว่าเนาะอัน
อืม
เราคิดอยากมักถั่วมาเราก็ไปเอามาต้มกินหั้นน่ะ
อืม
มีแต่คิดอยากแล้วก็เอามาต้มกินต้มกินได้ดอก <laughs> แต่ว่าเป็นข้าวเป็นหยังซี้ก็ส่วนหลายมากินนำทางเอื้อยฮีเนาะ
โดย
เอออันนั้นแม่นอันแกงหยังเอ่ยต้มหยัง
เออสิแกงปลา
โอ้โดยอันปลาตัวอันน้องซื้อมามื้อเช้านี้ดิ
โดยแม่นแหละ
ติ อ่าแล้วอันไข่หมดแล้วบ่
ยังยังอยู่เทิง
โอ้
มื้อสวยก็
โดย
คั่วปลาก็กิน
อ่า
แล้ว
เฮงหัวเด้อ อ่าอันนี้แกงมักถั่วอันนั้นไข่เนาะแล้วปลาแฮเป็นสะไดหมดแล้วบ่อู้เป็นเลือด ทางเอื้อยเพิ่นเพิ่นต้มปลาปลาให้หมดแล้วเนาะเดี๋ยว
โดยเอาให้เสาลิเออให้เสาติ๊กมากินสองโต
มื้ออื่นน้องก็สิ อ่า โดย อ่าทุกคนเอ่ยเดี๋ยวสาวนกก็จะได้จ่ายเงินให้ทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ สิบมื้อ มื้อสองแสนนี่ก็ ถึกอยู่ สองล้านเนาะเอื้อยเนาะ
โดยแม่นแหละ
ทำอิฐก็ว่า สิให้เพิ่นครัวนั้นเนาะแต่ว่า คือว่านั่นแหละคันหาว่าเฮาให้ เราครัวอยู่แต่ละคนเขาก็บ่เฮ็ดหยังมีแต่หากินหั้นน่ะ ก็เลยว่า สิบ่ได้อัน นั้นต่อเนาะ แบบคือสาวลี อิหยังซี้ก็สาวนกครัวอันมีแต่สาวลีมีแต่ของเขานั้นเราก็ครัวนั่นแล้วก็เอามาให้กินได้คือผู้หนุ่มผู้น้อยแม่นหยังซี้เนาะ คืออันสาวติ๊กคือเฮาคนไทยแม่นกย่างหยังซี้ก็ เราก็สิซื้ออันของอยู่ของกินมาปะไว้ให้เขาเจ้าครัวกินเองทุกคนเอ่ยให้เขาเจ้าครัวกินเองแด่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ หนึ่งสอง อืม
หมดหลายแล้วว่าหมด กวดกินมื้อใดก็ยังเหมือนเก่า
อืม อึ๊บ เด้อ จ่ายเงินให้ทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ พอดีเฮ็ดอยู่ สองล้านเนาะสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค นับลืมอีกเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย ขอบใจคือกันเอื้อย
โดย
ขอบใจที่ว่าได้มาช่วยพวกน้อง คือว่าแหละพวกน้องก็เวียกหลายแด่
โดย บ่เป็นหยังมีหยังก็มื้อหน้าก็โทรหากันได้
โดย อันนี้แม่นอันเอื้อยให้ยาช่วยน้องมื้อมื้อวานนี้อ่ะ
โดยเอาขอบใจหลายๆ
ช่วยหนึ่งเนาะ โดยขอบใจคือกัน
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบบุญขอบคุณทางยาแม่เจียวอนเนาะที่ว่าได้ ช่วยเป็นค่าแรงงานให้เอื้อยเพิ่นใจให้เอื้อยเพิ่นให้เพิ่นมาครัวอยู่ครัวกินให้ อ่าทางสาวลีเนาะให้เฮาก็ อ่าให้เพิ่นครัวให้ทางสาวลีแล้วก็ทางผู้เฒ่าผู้แก่นำเนาะให้เพิ่นได้กินหั้นนะเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็ คือว่าเนาะเขาเจ้า มันกินข้าวก็บ่ตรงเวลาอิหยังหั้นน่ะเขาหายากมาเขาจั่งไปคั่วกินหั้นน่ะมันก็ คั่วอยู่คั่วกินเขาเจ้าก็ยากแด่ก็เลยว่าเออทางเอื้อยเพิ่น แนวใดก็แนวใดมาคั่วแล้วก็เลยว่าให้อัน ดูแลทางสาวลี ไปแล้วก็ทางคนเฒ่าคนแก่ไปพร้อมนะคนเฒ่าคนแก่เพิ่นก็สามคนเนาะแต่ว่า ในช่วงที่สาวนกกับบ่าวบุญนำได้ไปทางนครหลวงเวียงจันทน์ก็มีทางอ่าหัวหน้าเผ่าคือพ่อบุญไทยเพิ่นได้พาลูกพาเต้ากลับมาเนาะแต่ก็เพิ่นก็มาเพิ่นก็บ่ได้ครัวอยู่ครัวกินเองเนาะก็มีแต่ทางเอื้อยเพิ่นเนาะทางเอื้อยเพิ่นได้ครัวอยู่ครัวกิน อ่าให้เพิ่นกินแต่ก็ หลังจากอ่าต่อไปนี้เนาะต่อไปนี้สาวนกก็จะได้มีแต่ว่าได้ซื้อของอยู่ของกินมาให้ทาง มาปะไว้ให้เขาเจ้าเนาะให้เขาเจ้าแต่งกินเองหั้นน่ะ โอเคนะทุกคนเมื่อกี้นี้ก็ทางลูกค้าเพิ่นโทรมาเนาะโทรมาเอายา โทรมาสั่งยา อ่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สิบที่ทางเอื้อยเพิ่นได้มาแต่งอยู่ครัวกินให้ทางสาวลีเนาะ
โดย
อ่า อ่ะเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ ออกมาหัง ไปเกอเบิ่งสาวลีก่อนเนาะ หาเบิ่งสาวลี โอ้สติ๊ก มื้อนี้สาวติ๊กอันสาวนกไปบอกว่าให้คั่วกินเองแน่ล่ะเพิ่นอันนั้น เอาปลาดุกไว้ให้ห้ามห้ามเพิ่นว่าเอาปลาดุกไว้คั่วกินเองก็ได้หั้นนะเพราะว่าคือว่าเนาะแบบว่าคั่วอยู่หุ่นแล้วเราเอาหั้งผู้เฒ่าผู้แก่ไปกินนำคือแม่เฒ่าเพชรสินะเนาะแล้วเราบ่อยากสินะแล้วเราก็ อยากคั่วกินเอง โอ้สาลีนอน คำน้อยกะ กินข้าวนำจูสร้าง ทางนายสร้างหาหุ่นเนาะกินอันกินข้าวอยู่เหรอเพิ่นบอกว่า อัน ยามใดก็มากินข้าวอยู่เฮ็ดตลอดให้อัน เฮ็ดเวียกได้เด้อนี่กินข้าวนำเฮาแล้วเฮ็ดเวียกแด้เลยว่าหาอันจัดเฮาไปห้างป่าเพิ่นก็ห้างป่า คำน้อยก็ได้อุ้ย สติ๊กแกงปลาดุกนี่ได้นึ่งข้าวแล้วบ่เนาะ เออนึ่งแล้วอู้สมเชยสมเชยเก่งๆเนาะ อันเบิ่งมื้ออื่น เอาปลาดุกคือเก้าบ่หรือว่าจิเอาอันซี้น เอาซี้นเอาซี้นหมูเนาะ โดยโดย เออมื้ออื่นเอ้ยนกเอามาหาเด้อระวังมันปักมือลูกเด้อ แน่ ย้านย้านลูกย้าน พอดีสติ๊กครัวปลาทุกคนเอ้ย อ่าคลิปนี้ก็ ขอบบุญขอบคุณทางยาแม่เจียวอนที่ อ่าได้ช่วย สาวลีเนาะแล้วก็พร้อมทางช่วย อ่า พวกลูกพวกเต้านำแหละ ช่วยทางผู้เฒ่าผู้แก่ให้เพิ่นได้ ได้กินอิ่มเนาะ คือแต่ละมื้อก็เฮาเอามาปะไว้ให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็ได้กินอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็อันแบบว่า อันนั้นน่ะนะ ได้ลงมาคั่วอยู่คั่วกินเองบางเทื่อก็ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เขาเมื่อยเขาอันคานอิหยังก็มีหั้นนะ ก็มาระหว่างให้ในสิบมื้อ ผ่านมานี้เนาะคนเฒ่าคนแก่เราก็ สบาย ขึ้น เพราะว่า มีคนแต่งอยู่ครัวกินให้เนาะ อีกตึม อ่าเริ่มเป็นมื้ออื่นนี้สาวนกก็จะได้ให้เขาเจ้าคั่วกินเองคั่วแล้วก็ จะได้เบิ่งคือเก่าหั้นแหละให้เขาเจ้าแบ่งให้ผู้เฒ่าผู้แก่กินนำเนาะ อุ้ยออกมาแล้วแม่นกจะได้ออกเมื่อแล้วก็ลูก แม่นกจะได้เมียนเครื่องแล้วก็จะได้กลับแม่นกนะ ฮึเพราะว่ามันอันอยู่เฮือนก็มีแต่น้องของสาวนกเนาะบ่มีผู้เบิ่งอันลูกเบิ่งนั่นหั้นเด้เบิ่งน้องบุญมีได้เกียมเครื่องก็ดนเติบแหละเอาไปเกลือไก่เด้อลูกมาเอามาอันโยนหาไก่แม่ฮะกำมาหาไก่เลยโยนหาไก่นะหาแม่ลองเอามาโยนมันมึงดูกินบักดีๆก็
อาลุงอาลุงอันนี้ไปปะไว้ลุง
เออโยนมาเลยมาโอ้เก่งเด้อลูกค่อยๆเด้อลูกเด้อเอาเข้าไว้ในเฮือนครัวหุ่นเด้อไก่จังอีบ่สับอืมลองโยนเบิ่งดูแล้วอันอันนี้ให้โยนจำลองเบิ่งเนาะโยนนี้ก็ได้โยนจำลองเบิ่งนะอ่ะเออนี่กินบักดีๆลูกบัดอันยามลูกเกลือแฮ่ๆลูกก็เอาไปเกลืออยู่นั่งหุ่นเขาเบื้องนั้นหุ่นมาเขาปักตู้นั้นหุ่นน่ากินบักดีๆลูก
เมนูเอาไปเรื่องของคนเมนู
เออไปกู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 ไปลูกเขาไปไข่ปักตู้เนาะไปเฮาเฮามันได้อันจอบมันเข้าปักตู้นำกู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 เฮาบุญให้ไข่ตู้เด้อเด้อไข่ตู้เฮาเอาอันไปเกลือไก่อยู่นั่งกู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 เอ้ยเข้าไปในเลยลูกอืมกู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 โดยนี่หางไก่นี่ก็เป็นการช่วยเหลือจากอ่ายาแม่เจียวอนเฮาเนาะไก่นี่ก็เพิ่นหางลกไก่หางโตไก่แหละเพิ่นช่วยพวกเฮาโยนอีกตึ้มเลยลูกนี่กินบักดีๆลูกลูกโยนบุเดียวนึงหมดดินับตั้งแต่ต้นไม้นี่นั่นก็ต้นมะเงาะโตไก่เฮ็ดลกเป็ดลกไก่เฮ็ดน่องปูน่องปลามักมีมักม่วงมีมักพร้าวมักหุ่งอู้มากมายก่ายกองที่ยาแม่ได้ช่วยพี่น้องเผ่าตองเหลืองเฮา
จนตื้มเมนู
โดยลูกลูกโยนออกข้างนั้นได้ไหมโยนทางนั้นได้เพราะว่ามันจุ่มกันอยู่หั้นนะบัดมันกินแล้วมันอันมันญาดกันนะ
อืม
เฮาก็โยนซะไปหลายทางแด้เออเอาไปทางนั้นเออนี่
เออ
อยากให้น้องมุกอยู่ให้เลี้ยงไก่นำกันเด้นี่
ย้อนตุ้มเมนู
โดยอีกตึ้มก็ได้ลูกเพราะว่ามันยังกินอยู่พอแล้วลูกอืมพอแล้วอืมออนซอนเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อ่ะจังซั่นเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดี